อ่ะที่นาราตัก เดี๋ยวมาม่าหยิบให้ เดี๋ยวใจเย็นๆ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 ลูกใจเย็นๆ
หนูรู้แล้วมามา
ใจ ได้บะหมี่ไข่ทำเองมาจาก สุโขทัยค่ะ เดี๋ยวมาให้น้องนาราทำบะหมี่กุ้งนะคะ ใส่อย่างนี้เลยค่ะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวไปให้นาราทำบะหมี่กันนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับWaN ZaZa By NaRa อีกแล้วนะคะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้เรามาทำอาหารกับข้าวเลยค่ะ
วันนี้นาราจะทำอะไรเอ่ย บะหมี่น้ำกุ้ง หั่นแล้วก็ใส่ลงมาเลยค่ะ
ตอนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยหมดเลย
ค่อยๆค่อยๆหั่นลูก หั่นอันนี้ให้เป็นชิ้นเล็กๆด้วยแครอท เดี๋ยวถ้าม้าแกะกุ้งเสร็จออกไปต้องเสร็จนะ
ล้างค่ะเออค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะน้ำท่วมแล้วพอได้แล้วไหม นี่แล้วก็อันนี้เป็นกุ้งที่ม้าเตรียมไว้นะคะ ทีนี้หนูล้างเสร็จแล้วยังผักอ่ะโอเค
มันก็เหมือนคุกมากเลยนะคะ
อ๋อเหมือนคลุกเหรอคะคลุกหรือเปล่าเสร็จแล้วทำยังไงคะเทน้ำทิ้งทำยังไงคะ มาม่าว่าหนูใช้วิธีนี้ดีกว่าไหมคะลูกหนูเอามือล้วงผักมาใส่ถ้วยนี้ไว้
ไม่คือ มัน
หนูไม่ถึงอ่ะโอเค เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดก่อนระหว่างนี้หนูอยากหั่นกุ้งไหมหนูอยากหั่นกุ้งเป็นชิ้นๆใช่ไหม ลองดูใจเย็นๆนะลูก เห็นไหม
เมื่อกี้หนูเห็นมันกระดูกกระดิกด้วย
นี่เวลาหนูหั่นหนูทำอย่างนี้ค่ะลูก ระวังโดนนิ้ว ตัดหัวเขาก่อนเพราะว่านี่เห็นไหมตัดหัวเขาออกไปก่อนเพราะหัวเขามีมันพอน้ำเดือดแล้วใช่ไหม จับ ค่อยๆเขี่ยลงไปค่ะ ลวกผักแป๊บเดียวนะคะเพราะว่าอะไรเดี๋ยวผักมันจะเละเกินไปใช่ไหมหนูนาราชอบกินแบบไหนคะนิ่มๆหรือกรอบ
หนูชอบแบบเละ
ๆถ้าหนูชอบเละๆหนูก็นานหน่อยนึงค่ะมาคิดว่ามันได้ที่ละที่นาราตัก เดี๋ยวมาม่าหยิบให้เดี๋ยวใจเย็นๆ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 ลูกใจเย็นๆมันร้อนอย่าพึ่ง มาวางแล้วนาราก็ตักค่อยๆตักให้เขาสะเด็ดน้ำแล้วก็ใส่ลงมาลูก ถูกต้องค่ะ อันนั้นคืออะไรเนี่ยหยิบมาให้พี่ๆเขาดูซิอันนี้คืออะไรที่หนูจับอยู่
ให้ นิ่มๆนวลๆนะคะพี่ดูสิคะนิ่มๆนวลๆมัน สีเหลืองมันเพราะอะไรนะคะสีเหลือง
เพราะว่าเป็นบะหมี่ไข่ค่ะไม่ต้องเดินตามมาเข้ามา
ไม่ใช่ เพราะมัน นวลมันก็เลยสีเหลือง พอมันมีแป้งมันจะนวลมากเลยนะคะ
ใช่เหรอคะ
ถ้ามันมีแป้งเยอะๆมันจะนวลมากเลย
หย่อนลงไปอ่ะ มาใส่นี้ดีกว่ากลัว
ไม่เอา
ใส่แล้วหนูค่อยๆหย่อนลงไปในหม้อไง อ่ะระวังโดนร้อน
ใหญ่
เดี๋ยวม้าจะเป็นคนผัดซอสแล้วให้นาราคลุกโอเคไหม
ไม่ดี อันนี้
ค่อยๆกวนนะลูกระวัง
ควรมันเข้าไป
ระวังร้อนนี่ใช้มือเดียวอย่างนี้ทำอย่างนี้ลูก อย่างนี้
อะไร
เดี๋ยว
หนูรู้แล้วมา
ใจ เนี่ยหนูจะเห็นไหมล่ะมาบอกแล้วยืนเลยยืนจับ ตะหลิวไว้เดี๋ยวมาเอาโบหิมะให้มาร้อนตรงไหนเร็วๆ
ว่าหิมะมันเย็นเหรอ
ใช่โบหิมะไม่ทำให้แผลไม่พองไงลูก ไม้ทำแน่ๆแต่ว่าต้องใจเย็นๆลูก กวนต่อไป ใส่ซอสเห็ดหอมนะอ่ะ บะหมี่ใส่ชามตัวเองแล้วลูก
ใช้ซ่อมใช่ไหมคะ
ใช่อ่ะนาราบะหมี่ใส่ชามตัวเองค่ะ
ค่ะ
อย่าให้หกนะลูก โอ้ เสร็จแล้วตักน้ำราดไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวตอนจะกินก็ค่อยราดไงลูก
นี่นะคะเป็นอย่างนี้
อร่อยไหมคะ
อร่อย
เอ้ยกินแต่บะหมี่แสดงว่าบะหมี่อร่อยมากเหรอลูก บะหมี่อันนี้ซื้อมาจากสุโขทัยนะ
มันนิ่มนวล
หนูก็ต้องกินด้วยค่ะกุ้งกับผักที่หนูหั่นน่ะ
อันนี้นิ่มๆนวลๆกว่า
นี่ต้องกินผักด้วยผักที่ตัวเองหั่นไหนลองชิมซิ
นี่ทีหลัง
กินทีหลังเหรอกินทีละอย่างเหรอลูกไหนลองกินซิแล้วบอกพี่ๆเขาที่ว่ารสชาติเป็นยังไง เป็นยังไงคะ
ไม่อร่อยอ่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องนารานะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องนาราด้วยนะคะ